เลย จริงๆ แล้วเขาคือลูอิส โฮตานักวิ่งมาราธอนที่เคยแข่งในโอลิมปิก และคนข้างหลังเขาคือพอลเชลโมนักวิ่งที่เคยได้เหรียญโอลิมปิก นับถือทั้งคู่เลย พวกเขาทำให้การวิ่งดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย เพื่อนๆคิดว่าตัวเองจะวิ่งได้เร็วขนาดนี้นานแค่ไหน คลิปนี้โชว์ให้เห็นนักวิ่งสองคนกำลังฝึกด้วยกัน คนที่อยู่ข้างหลังดูชิลกว่าคน
ฝากเพื่อน donate ให้ SPD 100 บาท และเขาอ่าน donate ผมด้วย
ขอบคุณนะครับสำหรับ donate 100 บาทนะครับ donate มาให้จากช่องเล็กๆจาก SSS H Z C ขอบคุณครับ ขอบคุณช่องนี้มากครับ
เมื่อผมฝากเพื่อน donate SPD 100 บาท และเขาอ่าน donate ผมด้วย
ขอบคุณนะครับสำหรับ donate 100 บาทนะครับ donate มันจะให้จากช่องเล็กๆจาก SSS HH Z C ขอบคุณครับ ขอบคุณช่องนี้มากครับ
เมื่อผมฝากเพื่อน donate ให้ SPD 100 บาท และเขาอ่าน donate ผมด้วย
ขอบคุณนะครับสำหรับ donate 100 บาท
โชคดีที่รอดจากใบสั่งมาได้ เพราะทันทีที่ชายคนนี้ถูกเรียกให้หยุดรถ พายุลูกเห็บก็เกิดขึ้นมาจากที่ไหนไม่รู้ และเมื่อตำรวจกำลังลงมาเตรียมออกใบสั่งเกิดขึ้น
Hey, today you are saved by the hail. You've been saved by the hail.
ชายคนนี้โคตรโชคดีที่รอดจากใบสั่งมาได้ เพราะทันทีที่ชายคนนี้ถูกเรียกให้หยุดรถ พายุลูกเห็บก็เกิดขึ้นมาจากที่ไหนไม่รู้ และเมื่อตำรวจกำลังลงมาเตรียมออกใบสั่ง เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น
Hey, today you are saved by the hail. You've been saved by the hail.
ชายคนนี้โคตรโชคดีที่รอดจาก
อย่าไปคงอย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ อย่าไปสน อย่าซีเรียสมันน้ำลายมันบ่น้ำเปียดทำไม AKK ATA 7 อย่าไปคงไปเครียด ซีเรียสมันน้ำลายมันบ่คงคือน้ำเพียต มันเองบ่เข้าใจและมันด่ากูว่าเหี้ยเอ้ย AKA ATS 7 อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสน อย่าซีเรียสน้ำมันน้ำลายมันบอกคงคือน้ำเพียตัวมันเองบอกเข้าใจและมันด่ากูว่าเหี้ยเอ้ย AKA ATS 7 ไปไป อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสน้ำมันน้ำลาย น้ำเพียตัวมันเองบอกเข้าใจและมันด่ากูว่าเหี้ยเอ้ย AKA ATS 7 ไป
Wait, blue, red. I said red. Purple. Wait, blue, red. I said red. Hollow, purple. Wait, blue, red. I said red. Wait.
So I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night.
Tô com tesão de
Tô com tesão de
มองหน้าไอ้สัตว์ มาดิมามาดิมาดิ เฮ้ยโอ้ยรุ่นเต็มเลยตัวต้นตีนหน่อย มองหน้าไอ้สัตว์ มาดิมามาดิมาดิ
Lá no quarto tomando.
What the fuck?
แป้งอยากมีแฟนชาติไหนครับ
ไทยค่ะ
สเปคพี่เป็นไง
สูงๆแต่ชอบคนจมูกโด่งๆ
แบบผมไม่ผ่านไหมครับ
โอ้ว้าวค่ะ
เดทแรกอยากกินอาหารชาติไหนครับ
อาหารไทยค่ะ
ปลาร้าได้เปล่า
จบกัน
อยากมีแฟนขับยี่ห้ออะไรครับ
เทสลาค่ะเพราะเป็นคนขับเทสลา
พี่จะเลือกอะไรครับระหว่างความรักเงินแล้วก็ซิกมา
อยากเลือกซิกมานะแต่ต้องเลือกเงินค่ะวันนี้ต้องกินต้องอยู่เนาะ
พี่แป้งอยากมีแฟนชาติไหนครับ
ไทยค่ะ
สเปคพี่เป็นไง
สูงๆแต่ชอบคนจมูกโด่งๆ
ขอยืนยันคำเดิมนะครับว่าผมเนี่ยเป็นเกย์นะครับผมและผมเป็นเกย์นะครับผมอันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการตัดต่อนะครับผมเป็นเกย์ผมเป็นเกย์ผมขอยืนยันคำเดิมนะครับว่าผมเนี่ยเป็นเกย์นะครับผมและผมเป็นเกย์นะครับผมเนี่ยไม่ได้ตัดต่อนะครับผมเป็นเกย์ ผมเป็นเกย์ผมขอยืนยันคำเดิมนะครับว่าผมเนี่ยเป็นเกย์นะครับผมและผมเป็นเกย์นะครับผมอันนี้ไม่ได้เป็นการตัดต่อนะครับผมเป็นเกย์ผมเป็นเกย์ผมขอยืนยันคำเดิมนะครับผมเนี่ยเป็นเกย์นะครับผมและผมเป็นเกย์นะครับผมอันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการตัดต่อนะครับผมเป็นเกย์ ผมขอยืนยันคำเดิมนะครับว่าผมเนี่ยเป็นเกย์นะครับผมและผมเป็นเกย์นะครับผม
บ้านมึงทำอาชีพอะไรนะ บ้านกูเหรอเขาขายทุเรียนโหงี้มึงก็กินฉ่ำเลยดิ กูไม่ชอบกินอ่ะกูหมิ่นฮะบ้านมึงปลูกทุเรียนแต่มึงไม่กินทุเรียนอ่ะนะเอ้าแล้วมันแปลกตรงไหนที่บ้านมึงดูดซ่วมกูไม่เห็นมึงแดกขี้เลยโจ้ อ๋อ ใช่ไหมโจ้ มึงบ้านมึงทำอาชีพอะไรนะ บ้านกูเหรอเขาขายทุเรียนโหงี้มึงก็กินฉ่ำเลยดิ กูไม่ชอบ
ยกตัวอย่างคำเป็นหน่อยสิลูก
ครูเป็นสี
10 เต็ม 10ยกตัวอย่างคำเป็นหน่อยสิลูก
คำเป็น เช่นคำว่าครูเป็นสีค่ะ
ผิด ไหนก้าวคำเป็นยังไงเล่าสิ
ครูเป็นสีสวยมาก
10 เต็ม 10ยกตัวอย่าง
อ่ะ กินก่อนแล้วค่อยไปเครียดระหว่างกินหรือไม่กินเสร็จแล้วค่อยเครียดอ่ะ ไม่กินก็เรื่องของมึง อ่ะกินก่อนแล้วค่อยไปเครียดระหว่างกินหรือไม่กินเสร็จแล้วค่อยเครียดอ่ะ ไม่กินก็เรื่องของมึง อ่ะกินก่อนแล้วค่อยไปเครียดระหว่างกินหรือไม่กินเสร็จแล้วค่อยเครียดอ่ะ ไม่กินก็เรื่องของมึง อ่ะกินก่อนแล้วค่อยไปเครียดระหว่างกินหรือไม่กินเสร็จแล้วค่อยเครียดอ่ะ กินก่อนแล้วค่อยไปเครียดระหว่างกินหรือไม่กินเสร็จแล้วค่อยเครียดอ่ะ ไม่กินก็เรื่องของมึง อ่ะกินก่อนแล้วค่อยไปเครียดระหว่างกินหรือไม่กินเสร็จแล้วค่อยเครียดอ่ะ ไม่กินก็เรื่องของมึง อ่ะกินก่อนแล้วค่อยไปเครียดระหว่างกินหรือไม่กินเสร็จแล้วค่อยเครียดอ่ะ